สวัสดีครับผมโน๊ต เชิญยิ้มครับผมกำลังจะมาบอกทุกท่านว่า NSkynote ที่ผมทานประจำนะฮะวันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นเองนะครับวันละหนึ่งเม็ดทำให้สุขภาพผมดีขึ้นไม่น่าเชื่อเลยปีนี้ผมอายุจะเจ็ดสิบแล้วนะเดินเหินขึ้นลงบันไดไปไหนต่อไหนผมโอ้โหเดี๋ยวนี้ผมสะดวกสบายมากทำรายการหามรุ่งหามค่ำทั้งนั่งทั้งยืนทั้งเต้นแล้วก็ทั้งเล่นตลกอะไรต่างๆที่ผมทำเนี่ยผมไม่น่าเชื่อผมแข็งแรงมากสุขภาพของเราครับเราต้องดูแลนะครับที่ผมมาพูดในที่นี้เพราะว่า NSkynote นั้นตอนนี้เราเปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายด้วยนะครับแล้วก็ท่านที่อยากจะสนใจผลิตภัณฑ์แล้วให้ผมมายืนยันเนี่ยที่ผมยืนยันว่าผมกินจริงใช้จริงและมันดีจริงๆสำหรับผมนะมันดีจริงๆในความรู้สึกดังนั้นตอนนี้เชิญชวนมาเป็นตัวแทนจำหน่าย NSkynote นะครับสามารถทักเข้ามานะฮะสอบถามได้ที่ตัวแทนจำหน่ายที่ invigo ได้เลย invigo นะฮะเดี๋ยวจะขึ้นให้เลยนะเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ให้ด้วยนะครับก็ กำลังจะยืนยันบอกท่านว่า NSkynote นั้นช่วยเราได้จริงๆเรื่องเข่าเรื่องข้อขอให้เราดูแล NSkynote ครับ